เมื่อเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นคนที่เคารพกฎหมายยอมรับว่ากระทำความผิดจริงและสำนึกของการกระทำแล้วนั้นการยอมรับว่ากระทำผิดจริงเคารพในกระบวนการยุติธรรมและสำนึกแล้วนั้นก็ต้องติดคุกนะครับภายใต้พระบรมราชโองการซึ่งลดโทษให้มากที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคดีทุจริตทุจริตไม่ต้องติดคุกกันสักวันบ้านเมืองเกิดความเสียหายคือคดีทางเนี่ยนะครับทางการเมืองเป็นเรื่องที่รับฟังกันได้นะผมเองก็ไม่เคยมีสิทธิ์ทางการเมืองอะไรกันแต่ว่าผมบอกว่าถ้าเป็นคดีที่เป็นเรื่องของการต่อสู้ทางการเมืองเป็นเรื่องที่ให้กันได้แต่คดีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันและตัวเองเป็นผู้นำประเทศไอ้นี่เนี่ยนะครับความจริงเนี่ยนะครับมันต้องคูณ3กันเสียด้วยซ้ำตามความผิดแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นกลุ่มคนเนี่ยนะครับที่จะต้องมีความเดือดร้อนจากกรณีคุณทักษิณต่อไปถัดจากนี้ซึ่งก็น่าเห็นใจอีกนั่นก็คือเนี่ยนะครับแพทย์โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่หมอใหญ่ลงมาและในส่วนกรมราชทัณฑ์ตั้งแต่อธิบดีลงมาอำนาจมันไม่เคยจีรังผมเองเห็นแววตาวันที่พวกนี้กล้าทำให้เหมือนกรณีอธิบดีกรมสรรพากรแล้วก็มีในส่วนข้าราชการที่เป็นผอ.วันนี้คุณทักษิณจะใช้สรรพากรไปจัดการผู้คนโดยยกกรณีผมและถ้ามันลุกลามกันจริงๆก็ให้ไปดูประวัติเช่นเดียวกันว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยจะได้รับชะตากรรมอย่างไรใช้เนี่ยปปง.ในการที่จะไปไล่ต้อนศัตรูของตัวเองทั้งที่ตัวเองนั้นเนี่ยเป็นบุคคลต้องห้ามในคดีทุจริตคอร์รัปชันการชดใช้ตามคำพิพากษาเนี่ยถามว่าใช้ครบแล้วหรือยังและเนี่ยนะครับในองคาพยพที่เกี่ยวข้องและศาลสั่งให้มีการชดใช้ก็ไม่ได้มีการชดใช้อย่างที่คำพิพากษาได้สั่งการออกมาเกรี้ยวกราดต่างๆนั้นผมได้พูดกันมาแล้ววันแม้กระทั่งไอ้ลูกกระจอกถ้ายังไม่หยุดนะผมจะบอกให้ผมสวนให้คุณทักษิณเจ็บกว่าเยอะจำปากผมไว้
ครับ
ในเรื่องใต้เข็มขัดยังไม่เข็ดนะแต่ว่าผมเองก็เห็นว่าเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการเมืองไม่ใช่เป็นบุคคลสาธารณะนะครับไอ้ที่ฟาดผมคิดว่าชนะเก่งผมอะวันนั้นเนี่ยนะครับถ้าผมฟาดกลับด้วยวิธีการเดียวกันเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะชิบหายกันบ้างอะผมจะบอกว่า แต่เราต้องการจะสร้างมาตรฐานนั้นนี้ไว้
ครับ
นะครับและองค์คาพยพไอ้ทนายความทนายควายอะไรเนี่ย นะครับที่มาจัดรายการนั้นโน่นนี่นั่น ไอ้หมออุบาทชาติชั่วนั่น เก่งอะไรนักหนา เนี่ย คือเนี่ยนะครับมาไล่คือไล่ต้อนกันได้สบาย นะครับเขียนดูเสมือนว่าเป็นเรื่องใหญ่โต คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีอะไรปิดบัง และเนี่ยนะครับและก็เป็นเรื่องที่แจ้งกับสาธารณะ
อืม
แต่คนที่ปิดบังนั้นไม่ใช่ผมนะ ผมอยู่กับ29 ปีผมไม่รู้อะไร นะครับแม้กระทั่งไอ้ขุนพลอยพยักนั่งข้าง ลากกันเจ๊งกันได้หมดผมจะบอกว่า แต่เราเนี่ยนะครับเองก็เห็นว่า บุคคลอื่นเขาไม่เกี่ยวข้องไง ผมจะไปตกใจเรื่องมันผมซัดได้กลับได้ทันทีอยู่แล้ว ใช้เวลาคิดเพียงเสี้ยววินาทีก็สวนโครมเข้าไป หน้าหงายตามๆกันแล้วแต่ผมนี่ก็ช่างใจไง ว่าคนอื่นเขาไม่เกี่ยวข้องไง ถ้าเราเกลียดอะไรนั้นเนี่ย เราต้องหลีกเลี่ยงการกระทำอย่างนั้นเสีย ไอ้นี่ไม่หยุดโอ้อวดดีนะครับโอ้ได้กองเชียร์ คิดว่าง่ายขนาดนั้นนะผมหมูขนาดนั้นเนี่ย เคยมีพรรคการเมืองว่าพรรคเคยหยิบยกเรื่องนี้ในสภา ผมฟาดที่หน้าหงายเนี่ยนะครับจนกระทั่งสมาชิกพรรคผู้ใหญ่ในพรรคต้องลากตัวกลับ รุ่งเช้าพี่ชายเขาที่เป็นรัฐมนตรีก็ต้องมาขอโทษผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรที่ นะครับดูเสมือนหนึ่งว่าตัวเองเป็นผ้าขาว นะครับถามจริงเป็นผ้าขาวจริงอะ เรื่องใต้เข็มขัดนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าฟาดกันจริงๆผมยังบอกว่าเนี่ยนะครับ คนที่ไม่เกี่ยวเนี่ยเขาเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่สะอาดพอ อย่าริมานะครับเพียงแต่ว่าผมไม่ต้องการจะใช้มาตรการเดียวกัน แต่ว่าเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือว่า สถานการณ์การเมืองในระบบของการเกลี้ยกล่อมแบบนี้ ถามว่าเนี่ยนะครับ คุณทักษิณมีตำแหน่งอื่นใดในรัฐธรรมนูญ ที่สามารถไปสั่งการเนี่ยนะครับวันนี้ประธาน คณะกรรมการการเลือกตั้ง บอกว่าจะเอาเรื่องนี้เข้าไปเนี่ยนะครับส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องไปสอบ แต่ว่าเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะอธิบายว่าผลนี่คืบหน้ากันไปมากแต่ละเรื่อง แต่ไม่รู้เมื่อไหร่
ครับ
แต่ผมก็ยังเชื่อว่าเนี่ยนะครับกกต.เราคงจะต้องไปให้กำลังใจกันสักวัน เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยคือผมยังไม่ได้เคยอยู่ในบริบทตั้งแต่ รัฐบาล เศรษฐามาถึงคุณอุ๊งอิ๊งนะ ยังไม่เคยไปร้องณที่ใดๆเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผมหรือจะเป็นทางพี่นกเขาก็ตาม เราก็นั่งวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ที่ไม่ร้องไม่ใช่ไม่มีปัญญา แต่ว่าเราต้องการเนี่ยนะครับ ทำความเป็นจริงให้ปรากฏในสังคมนี้ นะครับใครที่ถนัดเรื่องอะไรก็ไปอย่างนั้นแต่ว่าการพยายามอธิบายความว่าคำว่าศัตรูเนี่ย และจะใช้สรรพากรและปปงเนี่ย และเนี่ยนะครับเวลานี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องการเมืองส่วนท้องถิ่นเนี่ย นะครับหลายๆส่วนก็เริ่ม ได้เห็นรังสีอำมหิตกันพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับ เชื่อผมไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้ายิ่งกลัวเนี่ยนะครับ ก็จะถูกรุกกันไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
การเมืองนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีใครเบ็ดเสร็จอะไรเอาผมยกตัวอย่างว่า วันนี้เนี่ยนะครับดูการถ่ายทอด งานศพสจ.โต้ง ขึ้นป้ายแดงใหญ่โต ต้อนรับคุณทักษิณ นะครับและก็แน่นอนที่สุด ในงานนั้นถ้าเจ้าภาพเนี่ยเขาไม่ได้รับการประสานงาน อยู่ดีๆเขาจะไปขึ้นป้ายไม่ได้ ผมเนี่ยนะครับ ได้รายงานข่าวจากพรรคพวกว่า คอยดูว่าเขาจะไม่ไป ผมนี่ก็ยังเถียงเลยว่าให้ขึ้นป้ายไปแล้วไม่ไปได้ยังไง
อืม
นะครับ เขายืนยันว่า เอาเถอะนะ ถึงเวลาก็จะไม่ไป ผมเนี่ยเชื่อว่าถ้าเราคิดว่า เอามันเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตาย
อืม
อุตส่าห์ไปทาบทามเขา นะครับและผมก็ไม่แน่ใจว่า ไปบอกพรรคภูมิใจไทยเขาแล้วหรือยังเรื่องคดีเนี่ยนะครับคดีฆ่านี่ว่ากันตามข้อกฎหมายนะครับเป็นเรื่องคนละเรื่องกันไป แต่พอถึงที่สุด ก็ไม่ไป ดังนั้นเนี่ยนะครับในทางการเมืองเห็นไหม ไม่มีอะไรแน่กว่าแช่แป้ง เอาเป็นเราเนี่ย ขึ้นป้ายขนาดนั้นเนี่ยนะครับโอ้โห ถึงขนาดว่าสจ.จอยเมียของสจ.โต้ง แถลงว่าจะลงในนามพรรคเพื่อไทย
ครับ
และก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผู้กองธรรมนัสก็ได้พาไปเจอคุณทักษิณมาก่อนตาย วันนี้ นะครับแน่นอนที่สุดเนี่ยถ้าไม่มีการประสานงานว่าจะไป นะครับเขาจะขึ้นป้ายไว้อย่างนั้นทำไม ลองขึ้นป้ายสีแดงในงานศพเนี่ยถือว่าเขาก็ นะครับทั้งที่เขาไม่ได้มีพื้นฐานเกี่ยวข้องกับการเป็นคนเสื้อแดงอะไรเนี่ย แต่ว่าใช้ธีมของพรรคเพื่อไทยเนี่ย แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้เห็นคุณทักษิณ ดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อจะบอกว่า ไอ้เลือดสุพรรณอะไรที่ว่านั้น นะครับมันก็เป็นเพียงแค่คำพูด ธุระด่วนอะไรก็เป็นมัทุรสวาจาก็เป็นมัทุรสวาจาที่ดีที่สุดแล้ว
อืม
แต่ว่า การเมืองนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าใครคิดว่า1 บวก 1เท่ากับ2เนี่ย และทุกอย่างเป็นเรื่องจริงหมด กรณีแบบนี้ไหม เวลานี้วันนี้สื่อสารมวลชน แม้กระทั่งคนที่ไปในงาน ต่างก็เชื่อว่าคุณทักษิณจะไป
ครับ
แต่ถึงเวลานี้นะครับ ไม่ไปเฉย
อืม
เห็นไหมไม่ไปเฉยแล้วยังไงอ่ะแล้วยังไง ผมก็บอกว่านี่ไงการเมือง ถ้าเราเนี่ยนะครับอ่านเรื่องเลือดสุพรรณ มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ รัฐบุรุษของโลก นะครับที่โลกยกย่องมาเนี่ย เราก็อาจจะเข้าใจผิดคำว่ารัฐบุรุษ แต่อย่างไรก็ตามนั้น การเนี่ยนะครับ การประกาศปราบผู้มีอิทธิพล ทำส่งประกาศปราบคอร์รัปชัน ทลายทุนผูกขาด และก็ขายดินขุดดินขาย มันกลายเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งนั้น เพราะคนมีอิทธิพลสูงสุด ก็คือคนที่ตวาดรัฐบาลได้ อยากจะอยู่ก็อยู่อยากจะไปก็ไป ไอ้นี่อิทธิพลเลย
ครับ
เพราะไม่มีตำแหน่งทางการเมืองไง อันนี้ก็อิทธิพลเหมือนกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย การที่จะไปไล่ต้อนคือบ้านใหญ่เนี่ยเขามีสังกัดหมดอยู่แล้ว แต่ว่าเนี่ยนะครับ มาตรการที่จะใช้สรรพากรปปงเข้าไปทุบเนี่ย นะครับเพราะว่าอย่างไรเนี่ยนะครับคำว่าบ้านใหญ่เนี่ย เขาก็รู้ตัวเองไม่มีใครพูดผ้าขาวตะโกน ก็จะมีช่องว่างก็ใช้เป็นแรงกดดัน แต่ว่าไปบีบบังคับเขาแล้วเขาไม่ได้หัวใจเขามาเนี่ย ไม่ได้เห็นถึงความจริงใจมัน คิดว่าเขาจะอยู่กันได้นานนะ ไปทุบเขาเข้ามานะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นแต่ละเรื่อง มันไม่ได้ง่ายหรอก ยิ่งตั้งแต่เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ที่ปปชเนี่ย นะครับลงมติให้ตั้งคณะกรรมการปปชทั้งชุดเป็นไต่สวนคณะใหญ่นั้น คนการเมืองก็เห็นปลายทางกันอยู่แล้ว ว่านี่ครับ นะครับถึงขนาดว่าลงทุน กรณีตอนนะครับอุดรเนี่ยเพียงแค่ ว่าธนาธรหรือโครงสร้างได้เตือนครั้งนี้ยอมเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทย นะครับพูดสองแง่สามง่ำนะครับยังกล้าพูด เรื่องที่ไม่ควรพูดก็พูด สารพัดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมยังบอกว่าคนการเมืองเนี่ย ย่อมที่จะเห็น คือถ้าปปชรอดเนี่ยนะครับเสือติดปีกเลยเนี่ย โอ้โหอลังการงานสร้าง และนี่นะครับ แกว่งกันอยู่พักใหญ่นั่นนะแกว่งอยู่พักใหญ่ แต่อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าสังคมมีความแข็งแรง อย่างไรก็ตามนั้นนะ ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ย ท้ายที่สุดเนี่ยนั่นนะครับ มันก็หนีกันไปไม่รอดนี่ก็เป็นตัวอย่างสำคัญ และผมก็เชื่ออีกว่า ถ้าปปชเนี่ยครับกล้า กกต.ก็จะกล้า ถัดจากนี้ไป เพียงแต่ว่าความกล้ากับความล่าช้าเพราะดูท่วงทำนองประธาน เราเนี่ยมองกันทางการเมืองเพราะว่าในแต่ละเรื่องมันจะขาดชะกันทั้งนั้น คือถ้าบ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับกกต.ไม่หือไม่อือกรณีว่าบุคคลภายนอก นะครับที่ไปตวาดพรรคการเมืองนั้น แล้วไม่เกี่ยวข้องรวมกระทั่งไอ้ชวนกินมาม่าน่ะ ข้าวบ้านจันกินมาม่าน่ะ แล้วก็เชื่อเป็นอย่างนั้นกันจริงๆเนี่ย ผมว่านี่ครับเราไม่มีกกต.จะดีกว่า แต่ว่าการเนี่ยนะครับการออกมาให้ข่าว ของประธานกกต.เนี่ย ผมว่าน่าสนใจ ว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับได้มีความคืบหน้าไปอย่างมาก นะครับผมก็มีความวาดหวังกันว่า ในส่วนนี้ นะครับเราเองก็จะได้เห็นอะไร ที่เป็นรูปธรรม คือผมไม่ได้บอกว่า ถ้าเขาถูกไปให้เขาไปบอกว่าผิด ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดดีเป็นดีชั่วเป็นชั่ว ดำเป็นดำขาวเป็นขาว บ้านเมืองมันจึงจะเดินต่อไปได้ วันนี้เนี่ยครับขาวเป็นดำดำเป็นขาว ผิดเป็นถูกคำพิพากษาไม่มีความหมายใดๆนะครับไอ้นี่หลักใหญ่ของบ้านเมือง ดังนั้นเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ย ที่ผมอยากจะบอกกล่าวกับพี่น้องก็คือว่า หลายคน นะครับ ท่านต้องการอยากจะมา ก็ขอเรียนเชิญตอน 11 โมงเช้า เพียงแต่บอกนี่ไม่ใช่เป็นการลงท้องถนน เป็นบรรยากาศของการให้กำลังใจ นะครับและบรรดาองคาพยพก็ตั้งหลักกันดีๆถัดจากนี้ไปนะ
ครับ
เพราะว่านะครับในแต่ละเรื่องราว คือต้องเข้าใจก่อนว่าลองไปนึกนั่งทบทวนช้าๆวันใดที่หลงเริงร่า แล้วว่าคิดทุกอย่างอยู่ในมือนั้น ท้ายที่สุดมันไม่เคยมีอยู่จริง เป็นรัฐบาลเนี่ย ในจังหวะนี้นะครับก่อนยึดอำนาจ ไม่สามารถสั่งหน่วยงานได้ แม้แต่ กระทรวงเดียวหรือหน่วยงานเดียว หลักใหญ่ใจความก็คือว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีการเป็นรัฐมนตรีนั้นเนี่ย มันต้องใหญ่ตามตำแหน่ง แต่ว่าอย่าลูกแก่อำนาจ แต่ว่าอย่าเล็กกว่าตำแหน่ง คนเป็นนายกรัฐมนตรีคนเป็นรัฐมนตรีมันคือหน้าตาของประเทศ
ครับ
เหมือนกรณีประเทศพม่าเนี่ย นอกจากนี้นะครับเขาไม่ทำตามที่ทางการไทยกล่าวอ้าง เรื่องส่งตัวลูกเรือทั้ง4คนแล้ว เขายังพิพากษาจำคุก 4-6 ปีนะ
ครับ
ปัญหาก็คือว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ก่อนปีใหม่ แล้วก็ไปหลังปีใหม่ คือต้องเป็นการอภัยโทษชนิดพิเศษนะ เพราะปกติเนี่ยนะครับผมนี่มีความรู้เรื่องนี้พอสมควร รู้เพราะว่าไอ้ช่วงที่อยู่ในคุกอ่ะ คนที่ไปติดคุกพม่ามาเนี่ยนะครับในช่วงกักตัวเนี่ยมีโอกาสมานอนกันสักระยะหนึ่ง เขาก็เล่าให้ฟัง ว่ากฎเกณฑ์ของพม่านั้นเขาไม่เหมือนกับทาง กฎของราชทัณฑ์ไทย อภัยโทษเนี่ยนะครับของทางการพม่า1ครั้งก็ลดไป1 ใน 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การอภัยโทษทั่วไปเนี่ย จะใช้ไม่ได้สำหรับลูกเรือทั้ง4คนนั้น ต้องเป็นการอภัยโทษเป็นกรณีพิเศษ โดยมินอองไลน์
ครับ
นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นว่า ความเป็นจริงนั้นเนี่ย การที่รัฐบาลของประเทศไทยเนี่ย หน่อมแนมจนเกินเหตุ ไร้ประสิทธิภาพ ความเป็นจริงในระดับผู้นำนั้นมันต้องเดินทางไปเจรจา อย่าว่าแต่สี่ชีวิตเลย คนไทยหนึ่งชีวิตก็มีความหมายนะ ในทางความรู้สึก นายกก็ต้องเจรจากับผู้นำของพม่า คุณอุ๊งอิ๊งกับมินอ่องไลน์ รัฐมนตรีต่างประเทศไทยกับ รัฐมนตรีต่างประเทศพม่า บิ๊กอ้วน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไทย กับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมพม่า ถ้าประเทศไทยมันมีน้ำยาเนี่ย เรื่องมันจะต้องถึงศาลพม่าเขาตัดสินนะ แต่ไอ้เพราะความขี้เท่อ ทื่อบื้อทั้งหลายเนี่ย แล้วก็สร้างความหวังลมๆแรงๆว่า เดี๋ยวปล่อยตัววันนี้ คนไปจอดรถญาติพี่น้องไปรอเก้อ แล้วนอกจากไม่มาตามนัดหลายครั้งแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มาตามนัดครั้งเดียว ยังต้องคำพิพากษา 4-6 ปี ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับต้องไปกินถั่วเหลืองกันอีกนานนะ
ครับ
คือเรือนจำพม่าเนี่ยอาหารหลักคือต้มถั่วเหลืองนะ แล้วก็ไปกินกับข้าว แล้วก็สัปดาห์หนึ่งก็ให้เนื้อสัตว์ครั้งหนึ่ง ไข่ครั้งหนึ่ง นะครับเพียงแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ทางการไทยนั้น จะต้องมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับในวันนั้น สิ่งแรกที่ทางรองนายกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมต้องพูด คือต้องตรวจสอบก่อนว่า
ครับ
เรือดังกล่าวเข้าในน่านน้ำพม่าจริงหรือไม่ ไม่ใช่รับ สองเนี่ยนะครับ พม่าสงสัยอะไร เพราะนี่นะครับ เราเองถ้าติดตามข่าวสารกันบ้าง ทางการพม่าเขาส่งสารมายังทางการไทยตามลำดับ ในเรื่องนี้นะครับ การใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน ในเรื่องการสนับสนุน ยุทโธปกรณ์ ให้กับชนกลุ่มน้อย
ครับ
ทั้งทางบกและทางทะเล ทีนี้ปัญหาหลักก็คือว่า คือรัฐบาลไทยต้องไปเปิดใจกับเขา เพราะอยู่ดีๆมันจะยิงง่ายๆกันนั้นนะ มันไม่ยิงกันมานานแล้วมันอารมณ์ไหนมันนะ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าการที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ได้แสดงความแข็งแรง ตั้งแต่วันที่เขาล้ำน่านฟ้ามานะครับก็ไม่แย่แสไอ้นี่ดีตกลงกับว้าได้เขายอมถอยง่ายๆ แต่ปัญหาว่าเขามาได้ยังไงก่อน เขามาได้ยังไง ไอ้นี่ประเทศอะไรเนี่ย นะครับของเราเนี่ยครับขนาดหน้าผาเขายังขีดเส้นเลย ว่าเป็นราชอาณาจักร อื่นเช่นราชอาณาจักรลาวไม่ใช่ราชอาณาจักรไทย วันนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในเวทีนี้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นว่าเนี่ย ความกระตือรือร้น ในการจะรักษาเซฟชีวิตของคนไทยนั้น นะครับด้อยประสิทธิภาพมาก วันนี้นายกอาจจะไปนักสุราษฎร์นครศรีธรรมราชอะไรก็ไป แต่เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เห็นไหม ฟิลมันไม่ได้ไง คือถ้าวิญญูชนก็รู้อยู่แล้วไปสัมมนาที่หัวหินต้องเลิก เพราะน้ำท่วมชุมพร เพราะนี่นะครับแค่สัมมนาในห้องอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว ก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาสัมมนา กลางคืนก็สวนเสเฮฮา ปาร์ตี้ เห็นไหม ห่างกันไปไม่กี่กิโล ไอ้นู่นน้ำท่วมพัดบ้านพัดรถ นะครับ เรือกสวนไร่นาพินาศย่อยยับ มันสองอารมณ์เลยนะ ก็เรามักจะได้รับการชี้แจงเหมือนกับกรณีน้ำท่วมใต้แล้วไปประชุมเชียงใหม่
ครับ
ว่านัดหมายไว้ก่อน
อืม
ทั้งที่เนี่ยนะครับ หลักที่ดีของผู้ปกครองเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถ้านัดหมายไว้ก่อนทำไมวันนี้คุณทักษิณไม่ไปงาน นายกโต้ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องที่มันเกิดปัญหาที่เขาเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ นะครับและการใช้ดุลพินิจ มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ คือมันเลิกได้ทั้งหมด ระหว่างนี้นะครับสส และบรรดารัฐมนตรีบุคลากรของพรรค ซึ่งก็มีหน้าที่เข้าใจไม่มีหน้าที่ขัดใจ ถ้า ยกเลิกไปก่อน บอกว่าน้ำท่วมเนี่ย นะครับและเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดหรือจะมีกำหนดอะไรก็ได้ และประกาศลงพื้นที่น้ำท่วมแต่ วันที่ไปประชุมเชียงใหม่นั่นก็ทีละ ถ้าบอกว่าเลื่อนประชุมเชียงใหม่แล้วก็มาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมใต้ก่อน คนเชียงใหม่ก็เข้าใจ คนใต้ก็สรรเสริญ นอกจากนั้นไม่พอก็เนี่ย นะครับไปจุดที่ใกล้ที่สุด ต่อมาก็ไปมาเล นะครับข้ามน้ำท่วมไป
ครับ
แล้วจึงจะมาลงพื้นที่ ในฐานะที่มีสามีเป็นคนใต้ที่สื่อมวลชนเขาเหน็บแนมกัน
ครับ
คือการแก้ไขปัญหาเนี่ย นะครับวุฒิภาวะของคนเป็นนายก คือผมไม่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแต่งตัวท่านชอบก็ว่ากันไปเถอะ
อืม
นะครับชอบอย่างไงก็ ใครนะครับสังคมก็วิพากษ์กันมากแล้ว เสื้อผ้าหน้าผม คือถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าตาของประเทศ นะครับใส่เสื้อผ้ายังไงก็ไม่มีใครว่า นะครับแต่ว่า เขาชอบของเขาแบบนี้ ช่างมันฉันไม่แคร์ก็ต้องอยู่สภาพอย่างนี้ไป นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเสรีภาพเอาตามสบาย เพียงแต่ว่าเวลาของบ้านเมืองนั้นเนี่ย ประชาชนเขามีความคาดหวังกับผู้ปกครอง แม้ว่าเขาจะไม่เลือกนะ พรรคเพื่อไทยไม่ได้ที่ภาคใต้แม้แต่เพียงคนเดียวนะ แต่ว่าอย่างไรนั้นเนี่ย คำว่าผู้ปกครองมักจะมีความหมายเสมอ ผู้ปกครองนั้นเนี่ยนะครับ จะต้องเนี่ยนะครับ จะต้องเลือกความทุกข์ของราษฎร ก่อนเรื่องส่วนตัวเสมอ เมื่อตัวเองก็เห็นอยู่แล้วสัมมนาพรรคให้คุณทักษิณไปตวาด นะครับเขาเชิญไปพูดฐานะนักวิชาการมีวิชาการสักข้อไหมนะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็น้ำท่วมโครมโครมก็เห็นอยู่ แทนที่ว่าจะใช้ดุลพินิจแต่ว่าผมก็มองว่า เหตุสำคัญก็คือว่าปปช.จะหยิบเรื่องนี้มาพิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักรวม นะครับก็สรุปความอย่างนี้ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่าพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชน นะครับก็คงจะได้ไปกันพร้อมหน้าพร้อมตา นะครับและ คณะบุคคลต่างๆนะครับที่เห็นหน้าเห็นตาในวันนั้นหรือว่าอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาในวันนั้น พรุ่งนี้เนี่ยครับเจตนา ก็เป็นลักษณะเชิงสร้างสรรค์ การให้กำลังใจ นะครับไม่ใช่ลักษณะ ม็อบลงท้องถนน ที่จะหยิบยกไปอธิบายความ นะครับและก็ปปช.เมื่อได้รับกำลังใจ คาดว่าไม่นานนี้ นะครับกกต.ก็ควรจะรับกำลังใจ
ครับ
นะครับกำลังใจในสถานการณ์แบบนี้คือ ให้ทำหน้าที่ นะครับ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ นะครับ อย่างตรงไปตรงมานะครับอย่าได้ สร้างความเสียหายให้กับประเทศ ความล่าช้าจนเกิดความเสียหายนั้น นะครับมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกแล้ว และความยุติธรรมอย่าได้ดูหน้า นะครับผมเองนั้นนะครับพูดได้เต็มปาก เพราะว่าตัวเองได้รับชะตากรรมไม่รู้สักกี่รอบต่อกี่รอบ เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ วันพรุ่งนี้นั้นนะผมก็ เชิญชวนพี่น้องประชาชน นะครับท่านไม่ไปก็ดูการถ่ายทอด
ครับ
นะครับจากช่องทางต่างๆเข้าใจว่าคงจะมากมาย ในวันพรุ่งนี้เพียงแต่ว่า ถ้าสังคมนี้มีความแข็งแรง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปปช.เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ย นะครับ เราจะนำพาไปสู่สิ่งที่ถูกต้องของบ้านเมือง
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ